อันนี้นะครับ เริ่มนะครับ มายากลอันนี้คือนบนะครับ นี่เสือครับ อันนี้พี่เจครับ
อ่า
เริ่มทำการเลือกไพ่แล้วนะครับ
ต่อไป
อะไรครับนี่ โอ้ครับจำได้แล้วครับจำได้แล้วครับ
โอเค
เริ่มแล้วนะครับ
ตั้งใจดูมากเลยกู
สับแล้วครับทำการสับแล้วนะครับ ทำการสับแล้วนะครับ สับไปตับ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  ดูดีนะครับ เขาเคาะไพ่นะครับ ตอนนี้ผมปวดขี้มากเลย
<laughs> ไม่น่าพูดเลย
สับแล้ว เริ่มนะครับ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
อันนี้ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับจำไว้นะครับท่านผู้ชม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับอันนี้
อัน นี้ก็ยิ่งไม่ใช่นะครับอันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ครับไกลเกินครับ
ไม่ใช่เหรอ
ครับผมไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่จริงๆครับ
ไม่ใช่ครับ
อย่ายุ่งมันนะครับอย่ายุ่งมัน
โอเคครับ
อย่า <laughs> ไปยุ่งกับมัน
เนี่ยอันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ
อันนี้ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เนาะ เนี่ย
นี่ก็ไม่ใช่นะครับ
อันนี้ไม่ใช่ครับ
อ่า สั่งงานเลยทีนี้ นะครับ
อันนี้ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับโอ้คุณนพครับคุณเสือเริ่มงงแล้วนะครับ ว่าเขาจะทำกลอะไรนะครับ
เนี่ย
ไม่ใช่ครับ
เสือบะแมนครับ
เฮ้ยไม่ใช่อีก
บะแมนหลีตัว บะแมนครับโอ้
โมเมนครับ อัน
อืมไม่ใช่เนาะครับ
ไม่ใช่นะครับในนี้ไม่ใช่นะครับ
ครับ
อยู่นี่ไม่ใช่นะครับ
ครับผมในนี้ก็ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ครับ
โอเคช่วยอีกรอบไม่ใช่จริงอ่ะ
ครับไม่ใช่จริงค
ไม่ใช่ครับ
โอเค
รับ คุณจะถามบ่อยเกินไปแล้วนะครับ
เนี่ย
ไม่ใช่ครับ
ไม่ครับไม่ถามจน
ไม่ใช่จริงนะ
ไม่ใช่ครับ
เก็บไว้ครับ
เนี่ย
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ ในนี้ไม่ใช่หมดใช่ไหมครับ
ไม่ใช่หมดเลยครับ
ครับ
อ่า
เขาเริ่มจะหนีบแล้วครับเขาจะตีไพ่แล้ว
เออ
แค่
ดูมาดูกู โอ้โหใช่จริง
ใช่ครับ
โอ้
ทำได้ไงวะกูงงเว้ย้
เขาเก่งเลยครับ โอ คุณนพนักมายากลนะครับ
ทำได้ไงวะกูงงเลย
บันทึกตรงไหน